กำลังเดือดปุดๆเลยนะครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้เวลา 7 โมงเช้าหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะพาไป ดูกับดักปลาไหลนะครับ ยังอยู่กับ ภารกิจจับปลาไหลอยู่นะครับ ใส่กับดักปลาไหลเนาะ เป็น คืนที่2นะครับ วันที่2นี่ที่ใส่ไว้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เหยื่อที่ผมใช้นะครับ เหยื่อหอยเชอรี่เนี่ย ที่ใช้เป็นใส่กับดักปลาไหลนะครับ คืนแรกเนี่ยก็ อย่างที่ในคลิปก่อนที่ทำให้ดูไปนะได้ 4-5 ตัว โดยปกติแล้วคืนที่2เนี่ยกลิ่นของหอยเชอรี่เขาจะมีกลิ่น หน่อยนะครับแล้วมันชักจูงให้ปลาไหลเนี่ยเข้าดียิ่งกว่าคืนแรกนะครับ แต่ว่าก็ไม่เสมอไปเนาะ ก็ มาลอง ลุ้นดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ มาดู กับดักอันแรกเลยนะครับ โดยปกติแล้วผมจะใส่แบบนี้ใส่2คืนนะครับ กับดักที่ใช้เหยื่อหอยเชอรี่นะครับ แต่ว่าคืนที่3นี้ ไม่ใส่แล้วนะครับ เพราะว่าหอยเขาจะเน่าเกินไปแล้วพอมีกลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยปลาไหลไม่ค่อยเข้านะครับ เนี่ยอย่างวันนี้ก็คงจะได้เก็บกับดักแล้วแหละ เพราะว่าน้ำเริ่มเน่าแล้วนะครับ ต้องรอให้ฝนตกแรงๆแล้วก็น้ำหลากมาอีกรอบนึงนะครับ ถ้าน้ำเน่าแบบนี้ปลาไหลก็ไม่ค่อยอยู่ละ ได้ปลาไหล ตัวเล็กๆ1ตัว ตัวละ ผมเอาถังใส่มาด้วย <laughs> เอามาเกะกะตัวเองเฉยๆหรือเปล่าเนี่ย ไปดูอันที่2ที่3ที่4ที่5เลยนะครับทีนี้ <coughs> อันที่2ว้าไม่ได้ ร่องรอยใครเนี่ย ร่องรอยอีเอ๋งเหรอมันมาไล่อะไรสักอย่าง ใช่ไหม รอยลงไปในน้ำนู่นนะครับไม่ใช่ร่องรอยผมนะ หรือว่ามีคนเข้ามาในสวน ใช่หรือเปล่า <laughs> อันที่3นะครับ ชึบว้าวได้หนึ่งตัวอันที่3เอาตั้งไว้นี่ก่อน2ตัวแล้ว ผมว่ามีคนเข้ามาในสวนแน่เลยตรงนี้ ก็ไม่ทราบว่าใครเหมือนกันเขาจะมาใส่ กับดักปลาไหลเหมือนกันกับเราหรือเปล่า แต่จริงๆในสวนห้ามคนภายนอกเข้ามานะครับ <coughs> กับดักอันที่ เนี่ย กับดักหายไปไหนเอ่ย กับดักหายไปด้วย เฮ้ยกับดักหายแบบนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> มันล้มหรือเปล่าอ๋อมันล้มไม่ได้หาย กับดักล้มโอ้ย นึกว่าจะติดปลาไหลใหญ่ ไม่มีก่อน อ่ะกับดักอันสุดท้าย ของโซนนี้นะครับ5อัน อ้าวน้ำเขาเริ่มเน่าแล้วอะ เมื่อวานยังสภาพดีกว่านี้นะครับน้ำเน่าๆแบบนี้ปลาไหลไม่ค่อยจะอยู่แล้วทีนี้ ว้าวได้1ตัวนะครับแต่ตัวไม่โตสักเท่าไหร่ นี่ รอบก็เริ่มมีรอยขาดละ ทำไมมีตัวเล็กๆจิ๋วๆเอาไปตกปลาชะโดเนี่ยพอดีเลยนะครับไซส์นี้ ดูกับดักอันถัดมานะครับ อันที่6อันนี้นะครับ โซนนี้น้ำยังโอเคอยู่ยังไม่เน่าสักเท่าไหร่ ว้าวเบาหวิว เอาไว้ไหนก่อน เอาไว้นี่ <coughs> เหมือนจะเจอปลาไหลใหญ่ไหม <laughs> รอบล้มแบบนี้ ว้าไม่มีตัวเหมือนกันนะครับ จะหมานจริงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะครับมันมีหญ้าไอ้ตัวเนี้ยอันตรายมากนะตัวนี้ เกิดในสวนนี่โอ้โห มัน <laughs> ขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับสาบแร้งสาบกา มันเกิดในตรงนี้พอดีเดี๋ยว ถอนมันออกก่อน มันจะอาจจะทนน้ำท่วมไม่ได้หรอก วันนี้ให้มันโดนแดดตาย <coughs> อันที่เท่าไหร่แล้วที่7อันที่8นะครับอันนี้ ที่8ไม่ได้อีกแล้ว เหลือ2อันสุดท้ายที่เป็น รอบนะครับเอ้ยที่เป็นอีตุ้มเนี่ย ตุ้มใส่ปลาไหลเนาะที่เขาเรียกกัน อ่ะอันที่9ว้าวตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะเหลืออีก1อันแล้วก็ทีนี้ก็เหลือบังลันอีก เหลือบังลัน5อันนะครับจะไปเก็บกู้บังลันด้วย โอ้ หญ้ายาวแล้วครับโซนนี้ จะต้องมาตัดหญ้าแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยตัดหญ้าอีก อันสุดท้ายเป็นไงโอ้โหได้เหมือนกันนะครับ1ตัว สรุปแล้ว ได้กี่ตัวเนี่ยกับดัก ไอ้ตุ้มใส่ปลาไหลนี่10อันนะครับได้5ตัว เดี๋ยวไปดูผลงาน เดี๋ยว รอดูพร้อมกันกับตัวบ้างรันเลยแล้วกันเนาะ โซนนี้ผมใส่ บ้างรันนะครับเนี่ย ไว้2อัน บ้างรันทั้งหมดมัน5อันนะครับเมื่อวานไม่ได้สักตัวเลย <laughs> เดี๋ยววันนี้เก็บเลยไม่รู้จะได้หรือเปล่า มีตัวไหม เงียบกริบ ไม่ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะเก็บเลย ชุด อีกอันนึงอยู่ด้านไหนเอ่ย มีตัวไหมเนี่ย เงียบกริบเหมือนกัน สงสัยได้ปลดระวางละไอตัวบังลันเนี่ย ใส่ก็ใส่ยากกว่าที่เป็นแบบตุ้มนะครับแบบตุ้มนี้ใส่ง่ายกว่า มาอีกโซนหนึ่งนะครับ บังรัน3อันสุดท้ายจะได้สักตัวไหมเอ่ย อ๋อมีตัวนะครับอันนี้1ตัวแต่ตัวไม่ใหญ่มาก ยังดี ยังได้สักตัวหนึ่งอยู่บังรัน อ้าวอันนี้ก็มีตัวนะครับโอ้บังรันโซนนี้ทำงาน เห็นไหมเอ่ย อาจจะไม่ชัดนะครับ หนึ่งตัว แต่ก่อนมีเยอะนะครับบังรัน 7-8 อันหรือเปล่า ให้เพื่อนไปบ้าง เหลือ5 อัน ทำงานไหมอันนี้ นี้ไม่ได้นะครับโอเค บังรัน5 อันได้2 ตัว เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับทีนี้ ผลงานวันนี้นะครับโอ้โหถือว่า ผ่าน เบ็ดเสร็จแล้วได้7 ตัวนะครับอ่ะมาดูก่อนผลงาน เปิดออกก่อนทีละตัว ตัวเล็กตัวใหญ่ปะปนกันไปนะครับ ตัวนี้ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไซส์นี้ไปตกปลาชะโดนี่พอดีมากเลยนะครับเนี่ย เอาไปเปลี่ยนเป็นปลาชะโดได้บางทีอ้าวงามขึ้นมาหน่อย2 ตัว มา3 ตัว ปลาไหลก็ถือว่าทำได้หลากหลายเมนูนะครับเมื่อวานเนี่ยผมก็ผัดเผ็ดกินกันกับ หลานๆนะครับ ผัดเผ็ดได้ ปิ้งย่างได้นะครับแกงอ่อมได้แล้วก็ ต้มยำได้ด้วย ต้มเปรตปลาไหลเนาะเมนูที่ แถบนี้เขานิยมกันนะครับ ต้มปลาไหล อีกหนึ่งตัว และทีนี้ผมก็จะล้างนะครับล้างนี่แหละ เอาหอยเอาพวกนี้ออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งลมตากแดดนะครับ ให้เขาไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับถ้ามีกลิ่นเหม็นของหอยติดอยู่เนี่ยไปใส่ปลาไหลอีกปลาไหลก็ไม่ค่อยเข้านะครับ อ้าวทีนี้ดูบางรันบ้าง บางรันเมื่อวานไม่ได้สักตัวเลยนะครับ ชุบว้าวไซส์พอได้ เดี๋ยวจะไปล้างเหมือนกันบางรัน บางรันนี้ผมว่าใส่ลำบาก <laughs> ตัวหนึ่ง ชึบ ถือว่าไซส์ไม่ใหญ่เท่าเมื่อวานนะครับแต่ว่าก็โอเค ก็ได้ถือว่าอาหารหนึ่งมื้อเลยล่ะเนี่ย กับแกล้ม <laughs> กับแกล้มรสเด็ดเลยล่ะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมล้างอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันเนาะ ก็ล้าง ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับก็แขวนไว้แบบนี้แหละผึ่งลมนะครับ อีกสัก วันสองวันนั่นแหละ รอให้ฝนมาอีกสักรอบนะครับน้ำหลากมาอีกสักรอบอาจจะไปหาใส่อีกสักรอบหนึ่งนะครับ เมื่อรู้จักหาแล้วก็ <laughs> ต้องรู้จักเก็บรู้จักทำความสะอาดนะครับ เห็นบางคนเนี่ย ใส่แล้วเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเป็นไอ้ตัวนี้เนี่ย บางรันเนี่ยในสวนผมก็เจอนะครับ คนข้างนอกมาใส่ ตาม นาตามบ่อน้ำเนี่ย ใส่แล้วก็ทิ้งเลยก็มีไม่ทำความสะอาดปล่อยทิ้งเลย <coughs> กำลังนึกอยู่นะครับว่าจะทำเมนูอะไร เนี่ยถ้าเรารู้จักหานะครับโห มันไม่อดตายหรอกผมว่าเนี่ย <laughs> นี่ธรรมชาติมันก็มีมากมายเนาะให้เรา หามาทำอาหารได้ไม่ว่าจะเป็น ปลาเป็นหอยเป็นปูนะครับ สัตว์น้ำไม่ได้มีแค่ปลานะครับ หอยเนี่ยโอ้โหก็เยอะแยะไปหมดนะครับ ปูก็มีหลากหลายชนิดเนาะ ยิ่งปลาเนี่ยโอ้โห แล้วในน้ำเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะสัตว์นะครับ พืชน้ำก็มากมายหลากหลายชนิดนะครับ ที่เราสามารถเก็บมาทำอาหารได้เนาะเพื่อการดำรงชีวิตเนี่ย ในฤดูนี้เนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งนะครับโอ้โห สายบัวแดงอย่างเงี้ย โอ้ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ ถ้าเรารู้จักหาสักอย่าง รู้จักเรียนรู้วิธีการพึ่งพาจากธรรมชาตินะครับ ไม่อดตายแน่ๆผมว่านะ อ่ะเดี๋ยวให้ผมนึกก่อนว่าผมจะทำเมนูอะไร เดี๋ยวไปดู กำลังเดือดปุดๆเลยนะครับ